สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Thun tepa นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องของการเข้าใช้แอปพลิเคชัน K-Plus ของธนาคารกสิกรนะครับ ใกล้จะสิ้นปีแล้วปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหลายๆ คนมองหาเพื่อจะทำการเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือใหม่ แล้วการเข้าใช้แอปพลิเคชันของธนาคารแต่ละธนาคารเนี่ยมันก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันไป วันนี้ผมจึงนำเสนอวิธีการเข้าใช้แอป K-Plus หลังจากเปลี่ยนมือถือหรือโหลดแอปมาหลังจากที่เราล้างเครื่อง จะมีวิธีการยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆโหลดแอป K-Plus มาแล้วนะครับ ก็ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ K-Plus เลยนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีข้อความขึ้นมาว่าคุณได้ทำการเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์มือถือ หรือลบแอปแล้วลงใหม่นู่นนี่นั่นอะไร ก็ให้กดต่อไปนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราต้องการที่จะทำรายการต่อนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ เขาก็จะให้เรากรอกหมายเลขบัญชี และหมายเลขบัตรประชาชน หลังจากที่กรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านของแอป K-Plus นะครับ แค่นี้เองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายมากๆเลยนะครับ ของแอป K-Plus ของธนาคารกสิกรนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ยลืมรหัสผ่านในการเข้าแอป K-Plus นะครับ ให้สามารถปลดล็อกและตั้งรหัสใหม่ได้ตามนี้นะครับ ตามนี้เลยนะที่ผมขึ้นโชว์ไว้นะครับ ก็คือไปที่ตู้ ATM นะครับ ใส่บัตร ATM กรอกรหัสบัตร ATM 6 หลักเพื่อเข้าสู่บริการนะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ K-Plus นะครับ หลังจากนั้นก็ให้กดบริการ K-Plus แล้วก็กดปุ่มปลดล็อกและตั้งค่าใหม่ เท่านี้เองนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว ลองไปทำกันดูนะครับ เอาละครับ ผมคิดว่าวันนี้ก็คงเป็นสาระดีๆ มาฝากกับเพื่อนๆ หลาย ๆ คนที่มีความตั้งใจว่าสิ้นปีแล้วจะให้รางวัลตัวเองจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ หรือบางคนลบแอปทิ้งแล้วก็โหลดมาใหม่แล้วมันไม่สามารถเข้าได้ อันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีการดีๆ ที่นำมาฝากกันนะครับ และสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้ากับ Thun tepa สวัสดีครับ